คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะ ทุกวันนี้เนี่ย เอ ไอ Chatbot มันเก่งขึ้นเยอะมาก ๆ เลย แต่ว่าเอ่อทุกครั้งที่เราถามอะไรไป แม้จะเป็นคำถามง่าย ๆนะคะ มันกลับต้องใช้พลังงาน ใช้เวลาประมวลผลมหาศาลเลย เหมือนกับว่าเราต้องเปิดไฟทั้งตึก ยี่สิบ ชั้น แค่เพื่อจะหาที่เย็บกระดาษอันเดียวในออฟฟิศอะค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกวิธีการใหม่ค่ะ มาจาก Microsoft แล้วก็ทีมนักวิจัยนานาชาติเลย ที่อาจจะเอ่อเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ เป็นแนวคิดที่เหมือนสอนให้ เอ ไอ คิดคล้ายมนุษย์มากขึ้น คือใช้ทรัพยากรเฉพาะส่วนที่จำเป็นจริง ๆ แล้วจุดสำคัญเลยนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลาไปฝึกโมเดล เอ ไอ ใหม่เลย เนื้อหาของเราวันนี้มาจากวิดีโอ YouTube ที่อธิบายเทคนิคใหม่ ชื่อว่า WINA ค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เทคนิคนี้มันทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องประสิทธิภาพของ เอ ไอ นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ปัญหาพื้นฐานของ Large Language Models หรือ แอล แอล เอ็ม ที่เราใช้กันเยอะ ๆ ตอนนี้เนี่ย ก็คือมันทำงานแบบเปิดหมดอะค่ะ ใช้ทรัพยากรทุกส่วนที่มีเลย ในการตอบคำถามแต่ละครั้งไม่ว่าจะง่ายหรือยาก ซึ่งมันก็ทำให้สิ้นเปลืองทั้งพลังงานทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยคือที่ผ่านมาก็มีความพยายามแก้ปัญหานี้อยู่หลายแนวทางเหมือนกันนะครับ แนวทางหนึ่งที่ดัง ๆ ก็คือ Mixture of Expert หรือ MoE อันนี้เปรียบเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญย่อยๆ หลายคนอยู่ในโมเดล แล้วก็เลือกใช้แค่บางคนตามคำถามที่เข้ามา วิธีนี้ผลก็ดีนะครับ แต่ว่าเอ่อมันก็ต้องออกแบบแล้วก็ฝึกโมเดลใหม่ ซึ่งซับซ้อนพอสมควร ส่วนอีกแนวทางก็คือวิธีที่ไม่ต้องฝึกใหม่เลย อย่างเช่นเทคนิค TEAL หรือ Katz พวกนี้จะพยายามปิดการทำงานของเซลล์ประสาทหรือ neuron ที่ดูไม่ค่อย active หรือแบบว่าส่งเสียงเบา แต่ปัญหามันก็คือบางทีเซลล์ที่เสียงเบาๆเนี่ยอาจจะสำคัญก็ได้ในบางบริบท หรือเซลล์ที่เสียงดังมากๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคำถามนั้นๆ พอเราไปปิดเซลล์เยอะๆเข้า ประสิทธิภาพโดยรวมมันก็เลยลดลงไปครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นจุดที่ WINA หรือ Weight Informed Neuron Activation เข้ามาพอดี อันนี้เป็นเทคนิคใหม่พัฒนาโดย Microsoft ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำอีก สาม แห่งเลยนะคะ ทั้ง Renmin University New York University แล้วก็ South China University of Technology เพิ่งเผยแพร่paper ออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย ปลายเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เองค่ะ แล้วแนวคิดหลักของ WINA ที่ว่าเนี่ยมันมันทำงานต่างออกไปยังไงล่ะคะ มีเคล็ดลับอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของ WINA ก็คือ ความเรียบง่ายของมัน แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญเลยนะครับ คือแทนที่จะดูแค่ว่า neuron ไหนส่งเสียงดัง หรือมีค่า activation สูงสุด WINA มองไปอีกขั้นหนึ่ง เขามองว่า neuron ที่สำคัญจริง ๆ เนี่ย คือตัวที่ทั้งส่งเสียงดัง และต้องมีอิทธิพล หรือค่าน้ำหนักที่สูงด้วย มันก็เลยเอาค่าความดังหรือ activation มาคูณกับค่าน้ำหนักหรือ weight เลย เพื่อดูพลังรวมที่แท้จริง แล้วค่อยเก็บเฉพาะ neuron ที่มีพลังรวมสูงสุดจริง ๆ ไว้ทำงาน ส่วนที่เหลือก็ให้พักไปก่อนชั่วคราวสำหรับคำถามนั้นๆ ครับ ตกหรือตกน้อยมากๆเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นที่ไม่ต้องฝึกโมเดลใหม่นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะปกติการฝึกโมเดลทีหนึ่งนี่ ใช้ทั้งเวลาทรัพยากรมหาศาลเลย แล้วพอเอาแนวคิด WINA นี้ไปทดสอบจริง ๆ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเทียบกับวิธีเดิมๆที่ว่าปิดเซลล์เสียงเบา
ใช่ครับ นั่นเป็นจุดแข็งสำคัญมาก ๆ เลย พอเอาไปทดสอบจริงกับโมเดลยอดนิยมหลายตัวเลยนะครับ อย่าง คิว เจ็ด จุด ห้า เจ็ด บี Llama สอง เจ็ด บี Llama สาม แปด บี แล้วก็ Phi สาม สิบสี่ บี ทดสอบด้วยชุดทดสอบมาตรฐาน หก ชุดที่ครอบคลุมหลายด้าน ทั้งการให้เหตุผลความรู้รอบตัวคณิตศาสตร์ เช่น พวก พี คิว เอ จี เอส เอ็ม แปด เค เอ็ม เอ็ม แอล ยู ผลปรากฏว่าเอ่อค่อนข้างน่าทึ่งนะครับ คือแม้ว่าจะปิดการทำงานของเซลล์ประสาทไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบสองใน สาม เลยนะ WINA ก็ยังให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีกว่าเทคนิคเดิมอย่าง TEAL อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์
โอ้อีกตั้งเยอะ แต่เยอะดีกว่าเดิม หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ตัวเลข หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์นี้อาจจะฟังดูน้อยนะครับ แต่ในวงการ Machine Learning เนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาที่มีนัยสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะเมื่อเราพิจารณาว่าเราลดการทำงานลดภาระการคำนวณลงไปได้เยอะขนาดนั้นครับ
ประสิทธิภาพดีขึ้นทั้งที่ทำงานน้อยลงไปเกือบ สอง ใน สาม แบบนี้ก็แปลว่ามันต้องประหยัดพลังงานได้มหาศาลเลยสิคะ
แน่นอนครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดเลย การตัดเซลล์ประสาทที่ไม่จำเป็นออกไปชั่วคราวเนี่ย มันช่วยลดภาระการคำนวณ หรือ flops ลงไปได้ราวๆ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่างตัวอย่างใน paper นะครับ โมเดล Qwen ทู ไฟว์ เนี่ย ลด flops จากประมาณ เจ็ดพัน ล้าน เหลือแค่ สองจุดแปด พันล้านเอง หรือ Llama สอง ลดจาก หกจุดหก พันล้าน เหลือ สองจุดสี่ พันล้าน
โห ลดไปเกินครึ่งเลย
ครับ คือทีมวิจัยเขาใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์ ที่เรียกว่า Singular Value Decomposition หรือ เอส วี ดี มาช่วยจัดระเบียบค่า weight ของโมเดลก่อนด้วย เพื่อให้การคำนวณตามหลักการของ WINA เนี่ย มันมีความแม่นยำ แล้วก็พิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์ว่าข้อผิดพลาดจะอยู่ในระดับต่ำครับ
แล้วแนวคิดที่ให้เซลล์ประสาทพักชั่วคราวแบบนี้ มันต่างจากเทคนิค Weight Pruning ที่มีอยู่เดิมยังไงบ้างคะ เคยได้ยินเหมือนกัน
อ๋อ ต่างกันชัดเจนเลยครับ Weight pruning แบบดั้งเดิมเนี่ย มันเหมือนการตัดแต่งกิ่ง คือเราลบส่วนของเครือข่ายประสาทออกไปเลย ถาวรทำให้โมเดลมันเล็กลง ซึ่งพอตัดไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะต้องมีการ fine-tune หรือปรับจูนโมเดลใหม่ เพื่อให้ประสิทธิภาพมันกลับมาดีเหมือนเดิม หรือใกล้เคียงเดิม แต่ WINA เนี่ยเขาไม่ได้ลบอะไรทิ้งถาวรนะครับ แค่เลือกว่า neuron ส่วนไหนจะให้พักงานเป็นครั้งคราว ขึ้นอยู่กับคำถามที่เข้ามาแต่ละครั้งเลย มันเลยเป็นแบบ dynamic ทำให้มันยืดหยุ่นกว่ามาก แล้วก็กล้าที่จะปิด neuron จำนวนมาก ๆ ในคำถามง่าย ๆ ได้ โดยที่ไม่เสียความสามารถโดยรวมของโมเดลไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ได้ตัดทิ้ง แค่ให้พักเป็นเคสเคสไป แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะคะ คือ Microsoft ได้เปิดโค้ดของ WINA เป็น Open Source แล้วด้วย อยู่บน GitHub ใน Repository ชื่อ Microsoft WINA ค่ะ ใครที่เป็นนักพัฒนาหรือสนใจก็เข้าไปศึกษาเข้าไปลองใช้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้เห็นว่าจะมีการจัด mini conference ออนไลน์ เกี่ยวกับพวกโครงสร้างพื้นฐาน AI ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยค่ะ น่าสนใจมาก ๆ สรุปแล้ว WINA เนี่ยเป็นแนวคิดที่ดูเหมือนจะง่าย ๆนะคะ แต่ทรงพลังมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องการใช้ activation คูณ weight เพื่อหาเซลล์สำคัญจริง ๆ การประหยัดพลังงานที่แบบ โอ้โห มหาศาลกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำที่ยังดีเยี่ยมแม้จะปิดเซลล์ไปเยอะมาก แล้วก็ที่ไม่ต้องฝึกโมเดลใหม่เลย แถมยังเป็น Open Source อีก อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิธีเพิ่มประสิทธิภาพ AI ที่ทำได้ง่าย แล้วก็เห็นผลเร็วที่สุด หรือเป็น lowest hanging fruit ของปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้นะคะเนี่ย
ไปได้เกินครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ยังได้คำตอบที่ดีเท่าเดิม หรืออาจจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับประสิทธิภาพที่แท้จริง หรือบางทีอาจจะเป็นความสิ้นเปลืองที่มันซ่อนอยู่ ของวิธีที่เราสร้างแล้วก็ใช้งานโมเดลภาษาขนาดใหญ่เหล่านี้กันมาโดยตลอดหรือเปล่าครับ